สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันกกกจะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา ครับอาจารย์นำโชคนะครับ เลขสูตรคำนวณ ล่าสุดเพิ่งกับเขา14กับ46นะครับ งวดนี้ก็ให้มาแล้วงวดวันที่16สิงหาคม67นะครับ เพื่อนสิมาได้ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ ข้อมูลทั้งหมดเกิดนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนสิมาได้ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับตามผมมานะครับ
FC แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยามีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณกับเลขความฝันของอาจารย์นำโชคนะคะนนทิยาบ่ได้เอาแนวทางของอาจารย์มาลงหลายงวดแล้วนะคะ อาจารย์บอกว่า ตั้งแต่นนทิยาบ่เอามาลงเขาทุกงวดนะคะงวดที่ผ่านมาล่าสุดนี่เขาทั้งบนทั้งล่างอดบ่ได้ที่จะแบ่งปันนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้อาจารย์ให้มาแล้วนะคะให้มาแล้วให้น้อยๆนะคะให้บ่หลายโตนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์นำโชคงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่สบายดีหรือเปล่าครับ
สบายดีค่ะ อาจารย์ไม่ได้โทรติดต่อหลายงวดแล้วเป็นไงคะโชคดีไหม
โชคดีครับ
โอ้ยินดีด้วยค่ะ
เปิดไฟก่อนนะครับพี่
โอเคค่ะ
เปิดไฟก่อน นึกว่าพี่ไม่โทรมา
โอ้บางครั้ง ก็เห็นอาจารย์โทรอยู่แต่ไม่ว่าง เพราะว่าถ่ายคลิปอยู่ เวลาจะโทรกลับ เวลาเปลี่ยนไปก็ลืมเลย
ผม
<laughs> ไม่รู้ใครต่อใครโทรมาเยอะแยะก็ลืม ไม่ได้โทรกลับขอโทษค่ะ
ดู คลิปของพี่นนทยาตลอดนะแต่
ค่ะขอบคุณค่ะที่ให้การติดตาม
ว่า ตอนนั้นเพราะว่ามันไม่ค่อยเข้าใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถามมวลมากเข้าตลอดเลยทีนี้
โอ้เสียดาย
เข้าข้างบนข้างล่างเลย
ฮะ
เข้าข้างบนข้างล่างในวันนี้นะ
ค่ะ โอ้เลขฝันหรือว่าเลขคำนวณ
มวนครับ
อืม
อันนี้สำนักใช้แม่นหรอกแต่คำนวณดีกว่าครับ3-4 งวด
ค่ะค่ะค่ะงวดนี้คำนวณแล้วใช่ไหมคะ
ครับพี่
โอเคค่ะ
เจอมือถือผมอย่างผมล้างใหม่หมดเลยมันไม่มีเบอร์โทรผมไม่จดเอาเบอร์โทรพี่ใหม่เลยจึงได้โทรมานี่
อืม
ล้างเครื่องใหม่เลยนะ มันไฟรัสเข้าครับ
ค่ะไวรัสเข้า
ก็ให้วิ่งนะเนาะ
วิ่งบนหรือล่าง
วิ่งบนครับบนล่างครับ
วิ่งบนล่าง
บนล่างเดียวครับบนล่าง บางทีเล่นบนลงล่างล่างลงบนนะครับเอาบนล่างเลยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะโอเคค่ะ
1 กับ 8ครับ
วิ่งบนล่างมี1มี8
จับคู่เลยเนาะ
ค่ะ
18
18
19
19
115กันไว้ก่อนครับกันไว้15ครับ
18 19 15
ครับผม ก็มี ผมชอบแค่นี้นะครับ
18 19 15เน้นชุดไหนคะอาจารย์
เน้นชุด18นะครับ
เน้น18แล้วมีเลข3ตัวไหม
สามตัวเอาที่ลองดูนะครับเนาะ
ค่ะ
เอา519ครับ
5 1
518ที่
ฮะ
518ครับ
518 519ด้วยไหมหรือว่ายังไง
ไม่หรอกครับกันไว้เฉยแค่นี้พอครับผมไม่
อ๋อ
เรียกผมเล่นจะมันไม่หัวเอาแค่ตัวชัวร์เลยครับ
518หางเดียว
ครับผมครับผมแต่519ก็ได้เดี๋ยวครับ
519แค่ตัวกันใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม แต่ เด่นที่เด่นนะ1กับ8เด่น1นะครับก็
เน้นเลข1
ครับแต่มันก็มาด้วยกันนะ <laughs> ผมรักอยู่ มาคู่เลยก็ได้18ครับ
มีแค่นี้ใช่ไหมคะอาจารย์
เล่นเยอะเอาแค่แบบเราแบบชัวร์ๆเลยครับ
หมดแล้วใช่
แล้วก็ฝันด้วยนะมือคืนนี้ครับ
ฝันว่าไงคะอาจารย์
ฝันว่าได้เดินไป ตกปลานะครับ
ค่ะ
ตกปลาน้ำเยอะอยู่แต่ได้ปลามาตัวหนึ่งตัวเริ่มเลย
ค่ะ
ปลากดตัวใหญ่ตัวเริ่มเลยครับ
ค่ะ
ครับแล้วทีนี้ก็เดินกลับบ้านได้พระอีกเดินกลับพระได้ เห็นพระอยู่ตรงพื้นผมก็ดึงมากันมาครับได้สององค์ครับ
ค่ะ
ได้พระสององค์
ค่ะ
ครับแค่นี้แหละครับ
โอ้ฝันดีได้ทั้งปลาได้ทั้งพระอาจารย์ตีเป็นตัวไหนคะเลขฝัน
ครับผม เรื่องฝันที่ตีนะครับ ผมก็ตีเป็น18แล้วก็82นะครับ
อ๋อเลขฝันนี้ตีเป็น18กับ82สรุปว่าเลขฝันนี่มี18กับ82อันนี้เลขฝัน
ให้กันเป็นตัวหนึ่งก็ไม่เกินเนาะ
เลขฝัน
แค่นี้ครับพี่
เดี๋ยวนะคะ
ครับผม
แนวทางของอาจารย์นำโชคงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 เลขวิ่งวิ่งบนล่างมี 1 มี 8 จับคู่ 18 19 15 เน้น 18 เลข 3 ตัว
ครับผม
3 ตัว 518 519 เน้นที่ 518 สำหรับเลขความฝัน
ครับผม
ฝันว่าได้ปลา แล้วก็ฝันว่าได้เหรียญได้พระใช่ไหมคะพระนี่เป็นเหรียญเนาะ
ครับผม พระสมเด็จด้วยพระสมเด็จงงด้วยครับ
พระสำเร็จ พระสมเด็จ
สององค์ครับ
อาจารย์ก็เลยตี 18 กับ 82 ทั้งหมดทั้งมวลมีเท่านี้ใช่ไหมคะมีแค่นี้ใช่ไหมคะ
ครับผม คงจะไม่ สงสัยด้วยครับ
จะมีโค้งสุดท้ายอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่มีครับเพราะว่าผมมั่นใจผมเดี๋ยว เลขผมแบบผมมั่นใจคือว่าชอบแล้วครับมันถูกมา3-4 งวดแล้วครับตรงๆครับ
อ๋อ 3-4 งวดตรงนี้คือ รอบ
งวดที่114ข้างบน
ค่ะ
ก็64เลยครับ
โอ้สุดยอด ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่ให้แนวทางงวดนี้ขอ FC โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับพี่ขอบคุณครับ FC
ค่ะพอมีพี่น้อง FC สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์นำโชคนะคะงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะคะ เพิ่นบ่ได้เอาออกมาหลายงวดแล้วนะคะบางครั้งเพิ่นก็โทรมานนทิยาถ่ายคลิปอยู่บ่ว่างนะคะบ่ได้โทรกลับนะคะ มันก็หลายอาจารย์หลายสายต่อหลายสายบ่รู้ว่าจะโทรกลับหาไผดีนะคะบางครั้งก็ลืมไปเลยนะคะ บางครั้งเขาก็ทำงานจนซุมื้อนี้ได้ <laughs> กินข้าวมื้อละ2 รอบพี่น้องเอ้ยนะคะบางครั้งกินข้าวเช้า4 โมงกินข้าวเที่ยง4 โมงเย็น ข้าวเย็นบางครั้งก็ได้กินบางครั้งก็ไม่ได้กินนะคะเพราะว่าเขาทำงานนะคะบางครั้งก็บ่รู้จะรับสายไผแน่นะคะบางคนมันก็โทรมาขอหมายเลขบัญชีทำบุญกับ ผู้นั้นผู้นี้นะคะที่เพิ่นให้ข่าวให้แรงข่าวนะคะ สำหรับแนวทางของอาจารย์นำโชคนะคะงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะคะเพิ่นก็ให้เลขวิ่งเลขแล่นเลขเด่นบนล่างนะคะมี 1 มี 8 นะคะ จับคู่ให้เพิ่นเน้นเลข1นะคะจับคู่ให้18 19 15นะคะเน้น 18 นะคะ เลข3ตัวให้มา518 519นะคะเน้นที่518นะคะ2ตัว เลขฝันนี่เป็นเลข2ตัวเลขฝันฝันว่าได้ปลาแล้วก็ฝันว่าได้พระนะคะพระสมเด็จเป็นเหรียญนะคะเป็นตี18กับ82นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ มีซ้ำนี่นะคะแนวทางของอาจารย์นำโชคนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของอาจารย์นำโชคนะคะ
ครับกับวางไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของ อาจารย์นำโชคนะครับสำหรับผมไทยคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์นำโชคสูตร คำนวณล่าสุด1446 ตรงๆนะครับ งวดนี้ให้มาแล้ววันที่16สิงหาคม67นะครับ เพิ่นก็ให้มาเลขวิ่ง วิ่ง1กับ8นะครับ เพิ่นก็เน้นให้เลข1นะครับเหมือนล่างนะครับ จับคู่2ตัวก็เป็น18 19 15นะครับ เลข3ตัวเพิ่นก็ให้มา518นะครับกับ519นะครับ เพิ่นก็เน้นให้518นั่นแหละทำเลขความฝันนะครับเลขความฝันเพิ่นก็ตีออกมาได้18กับ82นะครับ ไปครับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลก็หวังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมมิไทยคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ